เสียหายหมดเลยทุกคนกับดักที่ทำไว้นะครับแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราจะมาซ่อมแซมแล้วก็คือแบบมาดักใหม่นะครับทุกคนต้องมาแก้ใหม่นะครับมาดูกันว่าเราจะมาซ่อมแซมใหม่กันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือนี่แค่นี้ทุกคนก็คือจะโดนแล้วนะครับสัตว์ป่า
นั่นข้างบนนั่นใช่ไหมทุกคน ข้างบนนู่นน่ะเหมือนมากทุกคนดู ตรงๆกับที่ไฟที่ผมส่องไว้นะครับคนนี่
นกชนิดอะไรไม่รู้เหมือนกันแต่ว่านกตัวนี้ใหญ่มากทุกคน
ก็คือป่าในนี่คือแปลกเหมือนกันครับทุกคนเรามาใช่ไหม คือเวลาเราปิดไฟปุ๊บได้ยินเสียงนกหรือว่าเสียงแบบว่าหนูอะไรหรือว่ากระรอกวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับทุกคน แต่พอเราเปิดไฟปุ๊บเนี่ยเรามาเลงไล่ส่องแบบนี้ก็ไม่เห็นตัวอะไรทุกคนแปลกมากแปลกจริงๆป่าเนี้ยคนงานบินมานี่เลยนะครับทุกคนเนี่ยใกล้มากเห็นไหม โอ้โหข้างบนเลยเนี่ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงกระแบกุ๊กก้าวเหมือนเสียงไก่ป่าหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับทุกคน
เนี่ยทุกคนตรงนี้ก็ล้มแล้วทุกคน ดูก็จะได้ตัวอะไรไหมเหมือนกัน เห็นอะไรเลยอะ อย่างที่ผมบอกทุกคนไปก็คือป่าแถวนี้คือแบบเดือดจริงทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมแล้วครับผมมิดครับผม วันนี้เราเปลี่ยนชื่อช่องแล้วทุกคนให้เป็นแบบชื่อตัวเองเลยนะครับทุกคน เปลี่ยนชื่อช่องเป็น Night Travel นะครับทุกคนก็คือเป็น วันดีๆในการเดินทางนะครับทุกคนเราก็มาอยู่กันในป่าแล้วทุกคนวันนี้เราจะมา ดูกับดักที่เราทำไว้ตั้งแต่ โอ้ทุกคน คือผ่านไป 2-3 วันนี่คือฝนตกนะครับทุกคนฝนตกแบบว่าหนักมากทุกคนเราก็เลยแบบกับดักที่ไล่หน้าเรานะครับเรามาทำไว้ก็คือมันเสียหายหมดเลยตอนนี้เราก็เลยแบบว่ามาซ่อมใหม่นะครับทุกคนก็มาทำใหม่ดูโอ้โหต้นไม้นี่คือแบบว่า ล้มลงมาแบบเมื่อวานคือผ่านไป2วันนะครับทุกคนก็คือฝนตกหนักมากทุกคนแถวๆตากนะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าของแบบที่อื่นจะตกไหมนะครับ เมื่อวานคือแบบตกหนักมากแล้วก็ดูเส้นทางคือแบบ นี่ดูแบบเฉียวชันแบบว่ามันนุ่มลงหมดเลยนะโคตรแบบนุ่มมากเลยดูเนี่ยดู กดมีดแบบว่าลง ถ้ากดสุดก็คือโยนสุดนะครับเนี่ยดู โอ้แบบว่า เสียหายหมดเลยทุกคนกับดักที่ทำไว้นะครับแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราจะมาซ่อมแซมแล้วก็คือแบบมาดักใหม่นะครับทุกคนผมทำไว้คือแบบเป็นแบบว่ารั้วบ้านนะครับทุกคนแบบว่ากั้นไว้แล้วก็ให้ กับดักดูโอ้โหไม้แบบว่าบินนะครับเนี่ย ไม้นี่คือแบบกว่าจะได้แต่ละต้นคือนี่ ขาดไปแบบว่ายากมากทุกคนแต่มันเสียก็เสียนะครับก็คือฝนก็คือฝน เราทำอะไรไม่ได้เราก็เลยต้องมาแก้ใหม่นะครับมาดูกันว่าเราจะมาซ่อมแซมใหม่กันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับกับดักที่ผมทำมันก็คือเป็นสไตล์แบบให้ทุกคนดูก็คือนี่นะครับรั้วแบบนี้นะครับทุกคนก้านไว้ก็ไม่ยาวมากดูความยาวของมือก็น่าจะเป็นประมาณ1เมตรไม่ถึงก็ประมาณ2ไม้บรรทัดประมาณนี้นะครับทุกคน12เซน24 25เซนประมาณนี้แหละแล้วก็กับดักที่ทำไว้หลักๆก็คือจะเป็นไม้ใหญ่แบบนี้ทุกคนก็คือเป็นไม้เปล่าๆแบบนี้นะครับยาวประมาณนี้เป็นลำต้นเลยนะครับแต่ต้นไม่ใหญ่แล้วก็จะมาวางไว้ในร่องแบบนี้ก็คือเราจะทำรั้วก้านไว้แบบนี้นะครับทุกคนก็จะสอดไอ้พวกกิ่งไม้หรือว่าไม้ไผ่อะไรก็ตามนะครับก็คือให้มันเป็นรั้วแบบนี้นะครับ สอดให้มันยาวไปถึงข้างบน นู่นนะครับแล้วก็ลงยาวไปฝั่งนู้นนะครับแต่ตรงนี้คือแบบ <laughs> บินหมดแล้วทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรเราจะมาซ่อมแซมใหม่นี่ก็วางไว้ตรงร่องแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็ทำให้มันเป็นทางแบบนี้เห็นไหม เดี๋ยวขอตักไอ้พวกต้นไม้หรือว่าอะไรที่มันบังตานิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องมาทำความสะอาดมาทำให้มันซ่อมแซมให้มันหมดมันใหม่หมดเลยนะครับ โอ้ยเหนื่อยอีกแล้วกู นี่ยาวแบบนี้นะครับลำต้นวางไว้แบบนี้แล้วก็ อันนี้ก็ ไม้หาย ก็คือจะใช้เป็นไม้เล็กๆเดี๋ยวไปตากไอ้พวกไม้สัก1อันนะครับ1ไม้นะครับใช้เป็นไม้แบบไหนก็ได้ให้มันแข็งแรงหน่อยนะครับทุกคน คือเราใช้แบบว่าทุกวันนะครับทุกคนทุกวันทุกฤดูครับเดี๋ยวหากิ่งไม้ก่อนนี่นะครับทุกคนใช้เป็นไม้แบบนี้ก็ได้ครับอันนี้ก็น่าจะยาวเกินไปก็ใช้ยาวประมาณมีดก็พอนะครับทุกคน นี่ประมาณนี้ก็คือตัดให้มันเป็นยาวประมาณมีดก็พอหรือว่าเอาประมาณนี้ก็ได้ นิดนึงให้มันสั้นลงไปนิดนึงมีดอาจจะยาวไปก็คือประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือประมาณ1ไม้บรรทัดแล้วก็เรามาใส่ใน เนี่ย ข้างหน้านี้เราจะมัดเชือกไว้นะครับแล้วก็เอาหัวที่แบบมันหนักที่สุดนะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ หาอะไรก็ได้ที่แข็งแรงแล้วก็คือมา ขุดหรือว่าเจาะลงไปในนี้นะครับทุกคนเจาะดินเข้าไปให้มันแข็งแรงนะครับอันนี้เราใช้เป็นไม้อะไรไม่รู้เหมือนกันแต่ไม้น่าจะเป็นไม้ที่ผมหาได้แถวๆนี้แหละ ก็คือตัดปรับให้มันเป็นรูปทรงรูปร่างนะครับก็คือค่อยๆไล่ตัดไปค่อยๆไล่ซอยไป แล้วก็คือเจาะเข้าไปในดินหรือว่าขุดฝังเข้าไปในดินนะครับไม้นี้แล้วก็ใช้เป็นไม้ใหญ่แล้วก็คือแขวนไว้แล้วก็คือแค่นี้ทุกคนแขวนไว้แบบนี้แล้วก็คือ เอียงปุ๊บแล้วก็ลงปุ๊บก็คือแบบไม้จะเรียกเป็นไม้สไตล์ก็คือไม้สไตล์ไม้พายเรือขอเรียกเป็นแบบนี้แล้วกันทุกคนก็คือไม้พายเรือนะครับก็กว้างๆแบบนี้ใช่ไหมเราก็สอดเข้าไปในข้างในนี้ปุ๊บแล้วก็คือแขวนไว้ แค่นี้แหละทุกคนง่ายๆเวลาสัตว์ป่าอะไรเดินเข้าไปใช่ไหมข้างบนนี้ถ้าเขาเดินปุ๊บเขาเหยียบ ให้มันลอยขึ้นนิดนึงนะครับทุกคนไม้เนี่ยเห็นไหมไม้พายเรือเนี่ยให้มันลอยขึ้นเวลาสัตว์ป่าเดินเข้าไปปุ๊บเวลาถ้าเขาตัวใหญ่เขาตัวเล็กอะไรก็ได้ถ้าเหยียบก็คือแบบ มันก็ลงง่ายๆเลยทุกคนถ้าเขาเหยียบปุ๊บ ก็คืออันนี้มันจะหลุดเห็นไหมอันนี้มันจะหลุดโดนมือนะครับตอนนี้ ก็คือนี่แค่นี้ทุกคนก็คือจะโดนแล้วนะครับสัตว์ป่า ง่ายๆเลยครับแต่ตอนนี้ขอซ่อมแซมในพวกนี้ก่อน คือน้ำมาเมื่อวาน และดูร้อนนะครับนี่คือเดือนมกราคมกุมภาแล้วนะทุกคน เอาจริงๆคือแบบฝนไม่น่าจะตกแล้วแต่มันมาตกยังไงไม่รู้ก็คือเสียหายหมดเลย ก็จุดนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยครับทุกคน เริ่มจากข้างบนนู่นก็คือลงยาวมาถึงนี่นะครับนี่ก็เริ่มเป็นลูกเป็นร่างเริ่มจะสวยขึ้นหน่อยนี่รั้วกั้นแบบนี้นะครับทุกคน จืดยาวไปนู่นแล้วก็วางไอ้พวกใบอะไรนู่นนี่นั่นวางทับไปนะครับก็คือยาวไปถึงนู่นนะครับ ให้มันกั้นทางเดินสัตว์ป่าไว้เขาก็น่าจะเดินมาทางนี้นะครับทุกคนถ้า เขาไม่สามารถที่จะปีนขึ้นตรงนี้ได้นะครับอาจจะเป็นพวกกระรอกหรือว่าพวกหนูพวกนี้คือชอบโดนบ่อยนะครับทุกคนไก่ป่าก็โดนครับทุกคนก็คือสัตว์หลายชนิดมากที่โดนนกก็โดนครับไม่รอช้าหรือว่านานนะครับทุกคนเมื่อกี้ขึ้นไปดูข้างบนเสร็จแล้วนะครับทุกคนทางตรงนี้คือเดินไปไม่ได้ก็คือทางตันนะครับทุกคนผมก็เลยคิดว่าจะเดินอ้อมไปข้างบนนู่นดีกว่านะครับเพราะว่าตรงนี้น้ำป่าไหลเมื่อวานคือแบบเชี่ยวมากทุกคนแบบเยอะจริงๆครับผมก็เลยแบบโอเคกลับมาจุดนี้เราก็รอแบบ กลับมาทำเมื่อกี้เสร็จไปนิดนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวจะให้ทุกคนไปดูกันแต่ก็ตรงนี้คือเชือกเปนะครับทุกคนที่เมื่อกี้คือผมซอยมันเล็กลงแบบนี้นะครับ ก็มัดต่อกันเพราะว่า เชือกเปนี่คือแข็งแรงอยู่นะครับทุกคนแล้วก็ อาหารเดี๋ยวเราจะไปวางกันเลยครับทุกคนนี่ก็คือผมเอาขึ้นเสร็จหมดแล้วนะครับทุกคน ตั้งไว้เสร็จหมดแล้วนะครับข้างบน1 2 3จะมี4จุดข้างหน้านู้นเมื่อกี้คือกลับมาทำแล้วนะครับนี่ครับทุกคนตรงนี้เราก็มาถึงอีกจุดนึงนะครับทุกคนข้างบนนี้ดู นี่คือเราวาง ไว้ตั้งแต่โอ้โหนานมากแล้วดูยังไม่ลงเลยทุกคน ข้างบนนู่นลงนะครับทุกคนบนนู่นเห็นไหมลงครับเดี๋ยวขึ้นไปดูแต่ขอดูการเสียหายก่อนว่าจะเสียหายขนาดไหนอันนี้ยังไม่ลงนะครับ โอ้อันนี้ดีอยู่ โอ้นี่ก็ยังไม่ลงครับทุกคน3แล้วก็4โอ้ ตรงนี้รอดครับทุกคน เฮ้ยดีใจหน่อยอันนี้ก็ลงครับไม่ทราบว่าโดนอะไรเหมือนกันไม่น่าจะโดนอะไรหรอกมั้ง เพราะว่าน้ำมาแรงมากนี่โอ้โหดินแบบว่ากองขึ้นไปภูเขาเลย แต่ไม่เสียหายนะครับตรงนี้โอเค ตรงนี้ง่ายนะทุกคนเหลือแค่ว่าเราทำความสะอาดแล้วก็คือแบบเรากลับไปตั้งจุดใหม่นะครับ ตั้งหลักใหม่ โอเคตอนนี้เราก็วางไอ้พวกอาหาร เสร็จไปเรียบร้อยนะครับทุกคนเห็นไหมเป็นข้าวสารแล้วก็เมล็ดข้าวสารแล้วก็คือเป็น กล้วยนะครับทุกคนเสร็จไปเรียบร้อยครับผมแล้วก็ มาดูกันพรุ่งนี้ว่าจะโดนอะไรบ้างนะครับทุกคนดูเหงื่อเต็มเลยนะครับทุกคน โอ้แล้วก็ มาดูกันพรุ่งนี้ว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับทุกคน เหนื่อยมากด้วยนะครับในป่าในเขาดูเดี๋ยวขับรอบๆโอ้เงียบมากมีแต่เสียงนกเสียงยุงอะไรพวกนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันพรุ่งนี้
ไปอีกวันนึงแล้วนะครับทุกคนเราก็มาถึง จุดที่เราวางกับดักไว้เมื่อวานเรียบร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะได้ตัวอะไรบ้างนะครับทุกคนเราจะไปดูกับดักของเรากัน จะลงไหมอันไหน โอ้ยไม่ลงเลยเหรออันนี้ล้มนะครับทุกคนเดี๋ยว เราไปเปิดดูกันว่าจะได้ตัวอะไรบ้างไหม หรือว่าหลุดไป ล้มแต่ว่าน่าจะพลาดไปนะครับทุกคนตรงนี้ด้านล่างเมื่อกี้ผมดูมาแล้วนะครับทุกคนก็ไม่ได้ตัวแล้วนะครับแต่เราจะมาดูข้างบนนี้ต่อว่าจะได้ตัวอะไรไหมทุกคนโอ้สองดูอันนี้ไม่ล้มนะครับข้างล่างก็ไม่ลงโอ้โหไม่ลงเลยสักอันทุกคน แต่ว่าบนสุดจะลงไหม บนสุดก็ไม่ลงครับทุกคน ด้านล่างนู้นก็ไม่ลงนะทุกคน โอ้อันนี้ไม่ลงเลยสักอันนะครับทุกคน แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็เข้าป่ากันเรียบร้อยนะครับทุกคน คืนนี้คือเราก็มาล่าสัตว์ป่า เหมือนเดิมครับทุกคนแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้ ตัวอะไรไหมนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ป่า โอ้ป่าลึกพอสมควรแล้วนะครับทุกคนแต่ก็รอดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับทุกคนตอนนี้ เราก็อยู่ระหว่างการล่าอยู่นะครับทุกคน ทุกคนครับเมื่อกี้เพื่อนผมบอกว่าเหมือนจะเห็นไก่ป่านะครับทุกคนเหมือนกับมันจะอยู่บนต้นไม้นะครับทุกคนตอนกลางคืนแบบนี้คือมันจะนิ่งมากเนี่ยเขาเล็งเขาได้เห็นไหม เหมือนจะมีตัว นั่นข้างบนนั่นใช่ไหมทุกคน ข้างบนนู่นน่ะเหมือนมากทุกคนดู ตรงๆกับที่ไฟที่ผมส่องไว้นะครับทุกคนนี่ เหมือนมากเลยอ่ะ จะใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ไม่น่าจะใช่นะครับพวกนี้ใบไม้เหมือนกับรังมดมากกว่านะครับที่ผมดูมาเขาบอกว่าใช่แต่ผมบอกเขาว่าไม่ใช่นะครับ โอ้ เขาเลยพลาดไปไม่ใช่นะครับ ใช้หนังสติ๊กยิงแล้ว <laughs> ไป ทุกคนครับตอนนี้เราเจอนกนะครับทุกคน นกชนิดอะไรไม่รู้เหมือนกันแต่ว่านกตัวนี้ใหญ่มากทุกคน คือถ้าใครได้แบบได้กินตอนกลางคืนก็คือแบบอิ่มใจอิ่มท้องกันครับทุกคนอิ่มจัด มาดูกันว่าเป็นนกอะไรนะครับทุกคนนี่ แมลงเป้าแมลงเบ้า <laughs> ตอนกลางคืนเขาก็นอนนะทุกคนดูโอ้โหนิ่งมากเลยดู ตัวใหญ่เหมือนกันนะ สีน้ำตาลนะครับ นกตัวนี้คือกินแล้วก็คือแบบอิ่มทุกคนแน่นอนครับอิ่มจัดกล้วยเป็นหวีเลยทุกคน ไม่ได้สัตว์ตัวไหนเลยเนี่ยเอากล้วยแทนได้ไหมเนี่ย โค่นต้นแล้วก็คือแบบเรายกกล้วยกลับบ้านแม่งเลย <laughs> เดี๋ยวต้องทำนะครับทุกคนแต่นี่ในป่าคือไม่ใช่ของใครแน่นอนครับผมมันขึ้นมาเองนะครับทุกคนนี่เราเข้าป่ามาลึกมาก เดี๋ยวเราจะยกอันนี้กลับไปก็ได้พรุ่งนี้ถ้าเดินกลับมานะครับทุกคนก็คือป่าในนี่คือแปลกเหมือนกันครับทุกคนเรามาใช่ไหม คือเวลาเราปิดไฟปุ๊บได้ยินเสียงนกหรือว่าเสียงแบบว่าหนูอะไรหรือว่ากระรอกวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับทุกคน แต่พอเราเปิดไฟปุ๊บเนี่ยเรามาเล็งไล่ส่องแบบนี้ก็ไม่เห็นตัวอะไรทุกคนแปลกมาก แปลกจริงๆป่าเนี้ย นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็เห็นนกตัวหนึ่งนะครับทุกคนรอจนถึงเช้าแล้วโอ้โหไม่เห็นไม่ได้สัตว์ตัวไหนเลยนะครับคืนนี้ แต่ไม่เป็นไรเราจะกลับไปดูกับดักที่เราดักไว้นะครับทุกคน คือเราเข้าป่ามาลึกเหมือนกัน วันนี้ดูกันว่าจะได้ตัวอะไรบ้างอยู่นู่นนะครับทุกคนนกตัวนี้เห็นไหม ในกล่องแต่ว่านี่ในร่องตรงนี้เลยทุกคนตัวเล็กๆนะครับถ้าสังเกตดีๆคนก็บินมานี่แล้วนะครับทุกคนนี่ใกล้มากเห็นไหม โอ้โหข้างบนเลยเนี่ย ใกล้มากทุกคนยิงไม่โดนนะครับกลับมาแล้วทุกคนดูโอ้โหลูกกระสุนหมดนะครับทุกคน <laughs> ดูโอ้โหมันกลับมาอีกแล้วอ่ะตัวใหญ่มาก2ตัวโอ้ มันไปตามกันนะครับทุกคนอาจจะเป็นคู่กันก็ได้โอ้โหดู บินไปคู่เลยทุกคน เนี่ย ลูกกระสุนหมดเห็นไหม ลงจอดแล้ว เดี๋ยวต้องขึ้นไปไล่กันต่อนะทุกคน ป่านี้คือโอ้โหเราพยายามมาแบบว่าทั้งคืนเลยนะทุกคนแบบว่า พยายามหามากแต่ก็ ไม่เห็นไม่ได้เลยนะครับทุกคน เห็นเมื่อเช้าเห็นนกแค่2ตัวเมื่อคืนก็เห็นหนูหรือว่า ไอ้พวกกระรอกเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนไก่ป่าเขาเห็นนะครับแต่ว่ายิงไม่ทันครับคน แต่ไม่เป็นไรเราจะกลับไปดูกับดักที่เราทำไว้ดีกว่านะทุกคนว่า เราจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ อยู่กันที่ดักสัตว์ป่าของเรานะครับทุกคน ดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรไหมนะครับกับเช้านี้ โอ้ ทุกคนข้างล่างลงนะครับทุกคน ข้างบนไม่ลงครับ ตรงนี้ลงไหมตรงนี้ก็ลงนะครับทุกคนเนี่ยข้างหน้าเนี่ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงขึ้นไปกุ๊กก้าวก้าเหมือนเสียงไก่ป่าหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับทุกคน แต่มาใส่ไว้นิดนึงครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปดูกับดักของเรากันว่า จะได้ตัวอะไรนะครับ บนสุดไม่ลงตรงนี้ลงอีกแล้ว ก็ไม่ได้ตัวเลยนะครับทุกคนดู เนี่ยทุกคนตรงนี้ก็ล้มแล้วทุกคนดูว่าจะได้ตัวอะไรไหมเหมือนกันเห็นอะไรเลยอะ อันดูนะครับก็มันล้มนะทุกคนแต่ มันไม่ได้ตัวอะไรเลยก็ยังคือแปลกมากเลยอะ อย่างที่ผมบอกทุกคนไปก็คือป่าแถวนี้คือแบบเดือดจริงทุกคนแบบสัตว์ป่าแบบว่าโอ้โหเข้ามาจับกันบ่อยนะครับ ด้านหน้านู้นเมื่อกี้ทุกคนได้ยินใช่ไหมครับเสียงเมื่อกี้กุ๊ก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 แต่ในกล้องไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะครับก็คือเมื่อกี้ได้ยินเสียงไก่ป่านะครับ แต่เราไม่ล่าแล้วนะครับทุกคนคืนนี้ก็คือเราแบบเดินป่าเต็มที่เลยทุกคนก็คือ2 คืน 1 วันแล้วนะครับขอไปพักก่อนดีกว่า เหนื่อยจริงๆทุกคนแกก็คลิปนี้ก็คือไม่ได้เลยเหมือนกันขอปิดคลิปประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าคือต้องมีแก้มือแน่นอนหรือว่าไปล่าที่ไหนกันต่อเรามันมีผิดพลาดได้แล้วก็ไม่ได้ตลอดนะครับทุกคนได้บ้างไม่ได้บ้างโอเคไม่เป็นไร เจอกัน คลิปหน้าครับทุกคน